ก่อน ไม่ใช่ไปเอาความรู้จากหมอดูเขาสั่งให้ฉันไปทำโน้นทำนี้ไม่ใช่นะไปเชื่อ <coughs> คนโน้นคนนี้ผู้รู้ในโลกมีเยอะแยะ แต่ผู้รู้คนไหนที่เป็นสัพพัญญู รู้จริง เห็นจริงคือพระพุทธเจ้า ศรัทธาสัมปทาข้อแรกเลย จากนั้นเนี่ยคนที่รู้คนนี้สอนให้พวกเรามีศีลห้า พวกเราก็มารักษาศีลห้า กายวาจา ให้ดีนะ ได้ไปสองข้อแล้ว ข้อที่สามโยมศรัทธาคนนี้แล้วนี่พระพุทธเจ้าเนี่ย โยมก็ต้อง ศึกษาฟังคำของท่านอ่านคำของท่านเสพคบคำของท่านใช่ไหม หนังสือเราไม่มีคำอธิบายนะมีแต่พุทธวจนะล้วนบอกเล่มหน้าข้อของพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐไว้ให้เสร็จ อ่านแต่คำพระพุทธเจ้าฟังแต่คำพระพุทธเจ้าไม่เข้าใจก็เพราะฟังพระพุทธเจ้าไม่เข้า